สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ โทรศัพท์ใครที่เน็ตสัญญาณเน็ตไม่เสถียรนะครับ หรือว่าการใช้งานมีเน็ตหลุดบ่อยนะฮะหลุดเป็นครั้งคราวนะครับ หรือว่าจะหลุดถี่ๆนะครับ เราสามารถแก้ไขได้ด้วยการตั้งค่าระบบของเครื่องนะครับ จริงๆแล้ววิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายนะ แต่จะมีก็ เสียอยู่ที่ตรงว่า เวลาที่เราล็อกอินหรือว่าเราตั้งค่าหน้าจอเนี่ย เราต้องกลับมาตั้งใหม่นะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่เราสามารถตั้งใหม่ได้อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำยังไง ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้าไปที่การตั้งค่าครับผม อ่า พอทุกคนเข้ามาอย่างหน้าการตั้งค่านะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะครับ มองหา คำว่า การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ Android นะเฉพาะของ Android ก่อนนะครับ โอเค จากนั้นให้ทุกคนเลื่อน ถึงหน้าต่างนี้ให้มองหาสำรองข้อมูลและการรีเซ็ตนะครับ น่าจะอยู่ท้ายๆนะ ของ Android ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เกือบทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีบางค่ายที่ ที่ใช้ไม่ได้นะครับ มันจะอาจจะตั้งตั้งค่าแตกต่าง จากตรงนี้ไปนิดนึงนะครับ จากนั้นให้เลือกตรงที่ ล้างข้อมูลส่วนตัวนะครับ น่าจะอยู่ตรงท้ายสุด อ่า ตรงนี้ครับผม ลบข้อมูลทั้งหมดและการรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ การลบและการรีเซ็ตตรงนี้คือก็คือการรีเซ็ตการตั้งค่าของระบบนะครับ หมายถึงการตั้งค่าของระบบเรานะครับ สิ่งที่จะเสียไปก็คือมันไม่ได้เสียไปแต่ว่ามันต้องคือเหมือนเหมือนคืนกลับไปการใช้โทรศัพท์ใหม่นะครับ การตั้งค่าหน้าจอนะครับ การเข้ารหัส Wi-Fi หรือว่า สิ่งที่มันต้องเข้ารหัสเนี่ย ทุกคนต้องไปตั้งค่าใหม่แค่นั้นเอง นะครับ จากนั้นให้เลือกอันบนสุดครับ รีเซ็ตการตั้งค่าเป็นระบบเท่านั้นนะครับ เขาก็จะให้เราใส่ รหัสล็อกหน้าจอนะครับ ขออนุญาตใส่นิดนึงนะครับ อ่า พอทุกคนใส่มาแล้วนะครับ มันก็จะให้ถามทุกคนว่า รีเซ็ตตั้งค่าระบบเท่านั้นนะครับ ให้ทุกคนเลือกตรงนี้ไปเลยนะ แต่ของผมว่าจะไม่เลือกนะครับ เพราะว่าถ้า เพราะผมเพิ่งรีเซ็ตไปเมื่อกี้นี้เอง โอเคนะครับ แค่นี้เองครับ เดี๋ยวในส่วนนี้ผมขอขอขอยกเลิกนะครับ แต่ว่า ใครต้องการ เพราะว่าเน็ตของผมมันใช้ได้ปกติ เพราะแล้วก็เพิ่งรีเซ็ตไปเมื่อกี้นี้เองนะครับ ให้ทุกคนกดคำว่ารีเซ็ตและการตั้งค่าระบบเลยนะครับ โอเคครับ แค่นี้เองครับ เน็ตของทุกคนก็จะกลับมา ไม่กระตุกนะครับ ไม่หลุดแล้วก็ไม่ค้างนะครับ ซึ่งมันเป็นวิธีง่ายๆ เราสามารถตั้งค่าได้จากตัวเครื่องของเราเลยนะครับ ส่วน เครื่องไหนที่ทำไม่ได้นะครับ หรือว่าระบบ Android ที่มันไม่เหมือนกันนะครับ หรือว่า อย่างของ V vivo มันก็จะเป็นไม่เหมือนแบบนี้นะครับ มันจะใช้ มันจะไม่มีการตั้งค่าทั่วไปนะครับ มันจะมีเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Mambo สวัสดีครับ